เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมนพบุญกันนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคเพื่อไทยครับวันนี้ขออนุญาตท่านประธานได้อภิปรายในเรื่องของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจําปีงบประมาณพุทธศักราช2568ครับซึ่งในส่วนของผมครับได้รับมอบหมายจากทางพรรคเพื่อไทยให้พูดของในภาพรวมนะครับ ว่าวิธีการจัดทำงบประมาณต่างๆเราคำนึงถึงอะไรบ้างและภาพรวมในการใช้งบประมาณของรัฐบาลชุดนี้ในปีนี้เราจะตั้งเป้าที่อะไรกันบ้างผมฟังท่านจุรินอภิปรายเมื่อสักครู่ครับขออภัยที่ต้องเอ่ยนามท่านนะครับก็เรียนว่าไม่ค่อยเกี่ยวกับงบประมาณเท่าไหร่ครับท่านพาดพิงไปถึงเรื่องของกฎหมายที่จะนิรโทษกรรม ึ่งผมว่าตอนนี้อยู่ในคณะกรรมธิการที่กําลังศึกษาอยู่นะครับท่านจูดินรอสักครู่ครับเดี๋ยวเมื่อเราเปิดสภาในเดือนหน้าแล้วผมเชื่อว่ากฎหมายนี้ก็จะกลับเข้ามาในสภาผู้แทนรัศฎรมาพูดคุยกันครับผมเรียนว่าแบบนี้ครับว่าการจัดสรรงบประมาณแต่ละปีของภาครัฐนั้นไง่ายครับเราก็ต้องไปดูครับว่างบแต่ละส่วนนั้นควรจะใช้ในเรื่องอะไร ก็คือพิจารณาจากปัญหาครับรอบประเทศเรานั้นเผชิญกับปัญหาอะไรบ้างต้องได้รับการแก้ไขเร่งด่วนอย่างไรตอนนี้ประเทศมีปัญหาหลักอะไรผมขออนุญาตแบ่งออกเป็นในแต่ละด้านนะครับผมเรียกว่าเป็นพันธนาการหอย่างหรือว่าเป็นปัญหาของประเทศทั้ง6อย่างนั่นเองครับพันธนาการที่หนึ่งครับเรามีปัญหาในเรื่องของการแข่งขันในตลาดโลก เมื่อพิจารณาจาก GDP ปีที่แล้วครับ GDP ของประเทศไทยนั้นเราโตเพียงแค่หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นตครับเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านและผมก็เห็นด้วยครับจากท่านจุรินครับก็ที่มาเปรย์เปรยครับว่างบปีหกเจ็ดนั้นเหมือนเป็ดง่อยครับแต่ท่านอาจจะลืมไปครับว่าเป็ดง่อยของท่านจุรินเนี่ยครับเกิดและเติบโตในรัฐบาลที่แล้วครับ เพียงแต่วันนี้รัฐบาลโดยการนำของท่านเศรษฐาพยายามจะจัดงบปี68ครับเพื่อจะรักษาเป็ดง่อยตัวนี้ให้ลุกขึ้นเดินได้แล้วไม่ใช่เป็ดขี้เรศแล้วครับถ้าเศรษฐ,ฐกิจดีครับมีเงินเหลือเฟือไม่ต้องห่วงครับสัญญกรรมบ้านเราทำเก่งครับเป็ดขี้เรของท่านจะไม่เป็นเป็ดขี้เรอีกต่อไปครับเพราะฉะนั้นในปีนี้ครับ สภาพัฒ์ได้คาดการครับว่า GDP ของประเทศไทยจะโตเพียงแค่ประมาณ 2- 3%เท่านั้นเองนั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่าประเทศเรานั้นกำลังจะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลกเมื่อเราสูญเสียการแข่งขันในตลาดโลกสิ่งที่ตามมาครับจะส่งผลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยความเป็นอยู่ปากทองของพี่น้องประชาชน จึงเป็นพันธาการที่หนึ่งที่เราต้องรีบแก้ไขครับมาสู่พันธนาการที่สองครับผมขอมขอเรียกว่าสังคมไร้ทางออกครับที่ผ่านมาครับไทยเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับโครงข่ายการรองรับทางสังคมนั่นคือระบบที่รัฐบาลจะต้องคอยดูแลพี่น้องประชาชนให้ความช่วยเหลือในปัจจัยทั้งสี่ของชีวิต ให้ประชาชนทุกคนนั้นได้รับสวัสดิการที่ดีเพียงพอต่อการดำรงชีพเมื่อระบบไม่ดีแน่นอนครับประเทศเราจึงมีพี่น้องประชาชนจำนวนมากครับต้องเดือดร้อนจากสภาวะเศรษฐกิจที่โหดร้ายและไม่มีโอกาสที่จะให้ใครได้มีโอกาสล้มเหลวครับหมายความว่าถ้าท่าน Read ทำธุรกิจแล้วพลาดขึ้นมาธุรกิจของท่านนั Person ้น ล้มแล้วคือตายอย่างเดียวเท่านั้นครับนี่จึงเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องรีบแก้ไขครับมาสู่พัฒน,นาการที่3ครับเราไม่มีความพร้อมในการรับกับความเปลี่ยนแปลงหรือว่าผลกระทบใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นยกตัวอย่างง่ายๆครับท่านเห็นในสไลด์ครับภาพอาจจะเล็กไปเซนดหนึ่งต้องกราบขออภัยนะครับแต่พี่น้องประชาชนทางบ้านคงยังพอเห็นครับนึกถึงเหตุการณ์โควิด19ครับ หลายคนยังคงจําได้ครับในช่วงแรกๆที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับเรามีปัญหาในการจัดการผลกระทบครับไม่มีประสิทธิภาพมากเพียงพอที่จะรับมือถุงมือยางก็ขาดครับหน้ากากอนามัยก็หายากครับใครดูแลครับสมัยนั้นผมไม่ทราบในสถานการณ์ปัจจุบันครับนอกจากโควิด19แล้ว ความเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีต่างๆเราก็ไม่มีการพัฒนาระบบที่มีประสิทธิภาพมากเพียงพอครับในการที่จะต่อสู้กับประเทศอื่นทําให้พวกเรานั้นอยู่ในกลุ่มที่ท้ายๆของภูมิภาคนี้ครับมาถึงพัฒนาการที่สี่ครับเป็นกับดักความเคยชินและความหวาดกลัวในอดีตครับเรื่องนี้พูดง่ายๆครับเป็นเรื่องของความมั่นใจ ของนักลงทุนครับถ้าเราย้อนไปดูครับวิกฤตเศรษฐกฯิจเมื่อปี2540ครับพวกเราเรียกกันว่าวิกฤตต้มยำกุ้งครับผมเรียนว่านอกจากวิกฤตต้มยำกุ้งแล้วเราเคยเจอวิกฤตเศรษฐกฯิจแล้วตั้งแต่ปี40ถึงปี67นะครับเราไม่ใช่เผชิญแต่วิกฤตเศรษฐกฯิจอย่างเดียวครับเรามีทั้งวิกฤตทางการเมืองมีทั้งม็อบ มีทั้งอุทก,กภัยใหญ่ในปี54หลังจากการเลือกตั้งและแน่นอนครับปี62ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเราเผชิญกับโควิด19เหตุการณ์เหล่านี้ครับเกิดขึ้นวนไปวนนานวนไปวนมาในประเทศไทยทําให้พี่น้องประชาชนกลัวแล้วก็ไม่กล้าที่จะเริ่มลงทุนกับสินใหม่ๆซึ่งเป็นปัญหาที่รัฐบาลจะต้องสร้างความมั่นใจให้กับภาคเอกชน มาถึงพันากาิจที่5ครับที่ผ่านมาประเทศเรานั้นเน้นการแก้ปัญหาที่อยู่ตรงหน้าเพียงอย่างเดียวครับขาดการจัดการและการวางแผนแบบบูรณาการของทุกภาคส่วนต่อปัญหาในระยะยาวและผมจะได้เรียนต่อไปครับว่าเราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรมาสู่พันากาิจที่6ครับความมั่นคงในชีวิตของประชาชนยังคงสุดโสมครับ ปัญหาความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินครับยังคงเป็นภารกิจใหญ่ของรัฐบาลครับเราไม่กล้าที่จะปัิเสธเรื่องเหล่านี้ครับเราบอกว่าประเทศไทยเป็นเมืองสงบครับแต่ในความเป็นจริงครับดูตามข่าวได้เลยครับมีการฆาตกรรมจี้ปล้นยาเสพติดต้มตุ๋นหลอกลวงแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เกลืนประเทศไปหมดดังนั้นเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องแก้ไขทั้งหพันธนาการ ดังนั้นครับคําตอบที่เราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้รัฐบาลจึงได้นําเสนอ142นโยบายครับและอีกนหนไทยแลนด์ทั้ง8ด้านของท่านนายกรัฐมนตรีทํางานควบคู่กับนโยบายของพักเพื่อไทยครับ 1. ครับการแก้ไขปัญหาตลาดที่โตช้ากว่าคู่แข่งเราต้องยกระดับตลาดของไทยครับให้เป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทานโลก เราควรจะเป็นผู้นำตลาดโลกหรือเป็นผู้กำหนดเทรนด์ของตลาดโลกผ่านนโยบายตลาดนำนวัตรกรรมเสริมเพิ่มรายได้ของพักเพื่อไทยครับการเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจดิจิทัลที่รัฐบาลนำเสนอและเร่งพัฒนาให้นโยบายนี้เป็นจริงให้เร็วที่สุดครับเราจะมีการผลักดันศูนย์กลางศูนย์กลางการบินครับ ท่นานี่ท่านนายกัฐานตรีเดินทางไปหลายๆประเทศครับท่านไปติดต่อว่านานาประเทศควรจะมาเปลี่ยนเครื่องที่ประเทศไทยไหมมีเครื่องบินตรงจากหลายประเทศมาตรงที่ประเทศไทยไหรือไม่โดยไม่ต้องพักเครื่องที่อื่นเพื่อทําให้ประเทศไทยนั้นเป็นฮับของการบินในภูมิภาคนี้ให้ได้ครับและแน่นอนครับประเทศไทยควรจะมีการผลักดันศูนย์กลางการขนส่งของภูมิภาคครับท่านนายกได้ถแถลงปแปลวครับ ทั้งในเรื่องของโครงการแลนบิชครับที่จะไปเชิญชวนต่างประเทศมาลงทุนโครงการขนส่งระบบรางความเร็วสูงครับที่เชื่อมประเทศไปสู่ภูมิภาคต่างๆทาทางไปอีสานครับก็จากกรุงเทพไปหนองคายข้ามไปลาวออกไปจีนหรือจะลงใต้ครับจากกรุงเทพลงไปถึงมาเลเซียไปถึงสิงคโปร์และแน่นอนครับนโยบายหนึ่งที่รัฐบาลให้ความสําคัญก็คือเราจะผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลาง ผลิตยานยนต์แห่งอนาคตหรือว่ารถอีวีรถไฟฟ้าซึ่งเราทําสําเร็จไปแล้วในเบื้องต้นนะครับมีหลายประเทศหลายบริษัทตอบรับนโยบายดีๆของประเทศไทยครับอีกนโยบายหนึ่งครับที่รัฐบาลชุดนี้ให้ความสําคัญตั้งแต่ก่อนนะครับที่ท่านนายกมารับตําแหน่งนั่นคือนโยบายในเรื่องของการท่องเที่ยวครับการท่องเที่ยวจะเป็นการหารายได้ระยะสั้นและกลางของประเทศครับ แต่แน่นอนครับการท่องเที่ยวนั้นถือว่าเป็นควิกวินนโยบายต่างๆครับสนับสนุนการท่องเที่ยวจะเห็นได้เลยครับเรื่องของวีซ่าฟรีต่างๆนะครับที่รัฐบาลไปเจรจาไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดียรัสเซียคาซัคสถานไต้หวันนะครับและผมเชื่อว่ายังมีอีกหลากหลายประเทศครับที่กาลังเจรจาให้เข้ามาในประเทศไทยโดยไม่ต้องใช้วีซา่าท่านจะเห็นครับว่าจํานวนตัวเลขของนักท่องเที่ยวและเม็ดเงินต่างๆที่ไหลเข้าสู่ประเทศไทยนั้น เพิ่มขึ้นอย่างเป็นนัยยะสำคัญเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานอกจากนั้นครับต้องมีการพัฒนาตลาดของไทยนะครับโดยไม่ได้จำกัดเฉพาะอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เท่านั้นครับแต่รวมถึงอุตสาหกรรมขนาดย่อมนะครับงานฝีมืองานท้องถิ่นอย่างนโยบายซอฟต์พาวเของพักเพื่อไทยครับและผมเชื่อครับนโยบายนี้รัฐบาลและพักเพื่อไทยจะช่วยการสนับสนุนครับให้ทุกภาคส่วน ลักดันให้เศรษฐกิจของประเทศนี้เติบโตไปพร้อมๆกันได้ครับแน่นอนครับการแก้ไขปัญหานี้จําเป็นครับที่จะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนอย่างเช่นการออกรถโวงของท่านนายรัมตรีครับเป็นการเดินสายเจรจาการค้ากับต่างประเทศท่านเดินทางมากมายครับทั้งสหรัฐอเมริกาไปกัมพูชาฮ่องกงบูนายมาเลเซียจีนซาอุดีอาระเบียลาวญี่ปุ่น เป็นต้นนะครับยังมีอีกมากมายครับนายกเดินทางไปเจราจาเชิญชวนให้คนเหล่านี้มาลงทุนในประเทศไทยเพื่อที่จะเพิ่ม GDP ให้กับประเทศเรารวมถึงการทูตพาณิชย์เชิงรุกครับที่ไม่ใช่แค่ไปเจราจาแลกเปลี่ยนกันแค่พูดคุยเท่านั้นครับเรานอกจากเชิญชวนมาลงทุนแล้วยังมีการแลกเปลี่ยนในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆอุตสาหกรรมต่างๆเศรษฐกิจและการเมืองและผมมองครับ ว่าการโรดโชว์ของท่านนายกเศรษฐานั้นเป็นวิธีที่เราหาทุกโอกาสและคว้าทุกโอกาสที่มีมาให้ประเทศไทยเพื่อให้ทุกฟันเฟืองในประเทศนั้นเดินหน้าและทำงานได้อย่างเต็มที่ครับทำให้ประเทศไทยนั้นกลับมาสู่สายตาของชาวโลกที่บอกว่าเมืองไทยนั้นเป็นเมืองที่น่าลงทุนครับ ข้อที่2ครับนั่นคือการแก้ไขปัญหาว่าการไม่มีเครือข่ายการรองรับทางสังคมครับแนวคิดนี้ครับผมเชื่อว่าทางพรรคเองและรัฐบาลเองเห็นพ้องต้องกันครับว่าเราจะมุ่งเน้นการประกันสิทธิและสวัสดิการขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชนยกตัวอย่างครับ30บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวครับนโยบายนี้ครับทำให้ลดความแออัดของโรงพยาบาลครับเราจะมีการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ใช้ระบบ AI นะครับ เป็นการพัฒนาเชื่อมโยงระบบข้อมูลทางด้านสุขภาพข้อมูลทางด้านการรักษาบริการข้อมูลการเบิกจ่ายต่างๆซึ่งนโยบายนี้ครับจากผลสํารวจที่ผ่านมาไม่เกียรติทย์เองครับจะเห็นได้ว่าพี่น้องประชาชนให้ความพึงพอใจมาเป็นลําดับต้นๆครับถือว่าเป็นความสําเร็จขั้นต้นของนโยบายนี้และผมเชื่อครับว่าภายใต้การนําของท่านนายกเศรษฐาจะพัฒนาโครงการนี้อย่างต่อเนื่องและดีขึ้นครับ สังเกตได้จากอะไรครับงบปี68ครับรัฐบาลมีการจัดสรรง,งบสำหรับระบบสาธารณสุขยกระดับ30บาทรักษาทุกที่ครับ2 3 5 0 0 0ล้านทีเดียวครับให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนเรื่องสุขภาพเป็นหลักครับแล่ผมเรียนครับสุขภาพที่ดีเท่านั้นครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ให้พี่น้องประชาชนสามารถออกไปทำมาหากินได้ครับนอกจากนี้ครับ นโยบายเองนโยบายของรัฐบาลนะครับยังมีนโยบายที่สนับสนุนการลดหนี้หรือว่าพักหนี้ต่างๆครับเพื่อลดรายจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเกษตรกรการศึกษาต่างๆนะครับนอกจากนั้นมีการพัฒนาในเรื่องของที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อยครับ2,000 0,000ครัวเรือนเรามีการทำในเรื่องของการเรียนฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย15ปีครับนโยบายนี้ช่วยเหลือ เด็กๆเยาวชนของชาติ10กว่าล้านคนครับให้เข้าถึงระบบการศึกษาให้เขามีความรู้ติดตัวเพื่อใช้ไปในการประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืนครับข้อที่3ครับการแก้ไขปัญหาในการเตรียมพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตครับในปัจจุบันนี้เราปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับว่าเทคโนโลยีมีความสําคัญอย่างมาก เราต้องเร่งพัฒนาระบบให้ทันสมัยรวดเร็วและง่ายต่อการใช้งานครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแพทย์นะครับการศึกษาการเงินหรือว่าสิ่งแวดล้อมและสิ่งสําคัญครับที่ผมเห็นการจัดงบประมาณของรัฐบาลในปีนี้ให้ความสําคัญในเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์ครับพูดง่ายๆก็คือการพัฒนาคนนั่นเองครับเพราะในโลกแห่งเทคโนโลยีและดิจิทัล มีความต้องการทางแรงงานที่เปลี่ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงครับบางโรงงานทุกวันนี้ครับมีการนําหุ่นยนต์มาทํางานแทนคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นเราควรจะมีการเปลี่ยนทักษะเสริมทักษะหรือภาษภาอังกฤษเขาใช้ว่าเรียกว่า upskill reskill นะครับผ่านโครงการของรัฐบาลอย่างทักก้าหรือว่า o p r o e ก็คือ1ครอบครัวหทักษะ soft power นั่นเองครับ รัฐบาลเองมีแผนที่จะพัฒนาทักษะเฉพาะให้แรงงานนะครับเป็นบื่นท่านครับรวมไปถึงกองทุนอุดหนุนผู้เข้ารับการฝึกอาชีพและสนับสนุนการเสริมทักษะแรงงานให้กับประชาชนกลุ่มต่างๆซึ่งผมเรียนแบบนี้ครับว่าการส่งเสริมทักษะเหล่านี้เป็นการติดอาวุธให้ประชาชนให้รู้เท่าทันของการเปลี่ยนแปลงทางด้านแรงงานที่จะเกิดขึ้นครับข้อที่4ี่ครับเป็นการแก้ไขปัญหา กับการติดกับดักความกลัวในอดีตที่ผมบอกไปแล้วครับมีวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตการเมืองมากมายและแน่นอนครับตั้งแต่ปี40หรือวิกฤตต้มยำกุ้งครับสมัยที่รัฐบาลของไทยรักไทยเป็นรัฐบาลครับเรานั้นทําให้ประเทศไทยสามารถฟื้นตัวจากพิษเศรษฐกิจได้สําเร็จครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามีนักธุรกิจบางกลุ่มประชาชนบางคนหรือภาคการเงินรวมถึง ภาคการธนาคารยังวิตกกังวลครับว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะกลับมาสู่วิกฤตเดิมๆอีกหรือไม่ผมเรียนว่าหน่วยงานของรัฐนะครับมีหลายหน่วยงานครับที่สามารถในการรักษาสถิยลภาพทางเศรษฐกิจแต่รัฐบาลร,รวมถึงพรัคเพื่อไทยครับเรามองเห็นว่าการทำอะไรในด้านใหม่ๆเปิดมุมมองใหม่ๆกล้าคิดกล้าทำและกล้าลงทุนจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับประเทศครับที่จะ พัฒนาเศรษฐกิจและกระตุ้น GDP ครับข้อที่5ครับนั่นคือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่คำนึงถึงผลระยะยาวในอนาคตผมพูดแบบนี้อาจจะฟังยากสักนิดหนึ่งครับนโยบายที่อธิบายได้ชัดเจนที่สุดนั่นคือดิจิ t a l Wallet ครับนโยบายดิจิ t a l Wallet ครับคือมาตรการอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบระยะสั้นเป็นการกระตุ้นตลาด ให้สามารถขับเคลื่อนตัวเองได้มากขึ้นแน่นอนครับจากการคํานวณตัวคูณทางเศรษฐกิจรวมไปถึงผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอาจจะแตกต่างกันไปตามแต่ละสํานักครับแต่เมื่อพิจารณาอย่างถีทถ้นแล้วครับพักเพื่อไทยและรัฐบาลครับเราเชื่อครับว่าดิจิตอลว a เล็ t นั้นจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของประเทศไทย แล้เมื่อพิจารณาผลพวงต่อเนื่องของนโยบายนี้แล้วครับผมเชื่อได้ว่าจะเป็นการเร่งกระบวนการยกระดับทางการเงินและดิจิทัลให้กับประเทศของพวกเราครับแน่นอนครับโครงการดิจิทัล w a l l ล็นั้นอาจจะถูกท้วงติงจากฝ่ายค้านบ้างนักวิชาการบางกลุ่มบ้างแต่ผมเรียนครับว่าเจ้าวอลเล็ t นั้นไม่ใช่เรื่องที่ครั้งเดียวแล้วมันจบครับ แต่ดิจิทัลเวเล็ตนั้นจะเป็นกลไกที่กระตุ้นเศรษฐกิจไปทั้งระยะกลางและระยะยาวครับเมื่อมีกําลังซื้อที่มากขึ้นแน่นอนครับการผลิตก็จะสูงขึ้นด้วยเมื่อต้องใช้การผลิตที่สูงขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือการจ้างงานก็จะเพิ่มมากขึ้นครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบครับและเมื่อทุกท่านได้ดูข้อจํากัดต่างๆครับที่รัฐบาลบอกว่าจะให้ใช้ได้ในอําเภอในตําบลต่างๆ สิ่งที่รัฐบาลต้องการครับก็คืออยากจะต้องการให้เม็ดเงินต่างๆกระจายไปในสู่ทั่วทุกตำบลทุกอำเภอของประเทศไทยครับไม่ได้ไปกระจุกอยู่ตามหัวเมืองใหญ่ๆหรือตามเมืองท่องเที่ยวครับดังนั้นครับเมื่อดูสัดส่วนงบประมาณเราจะเห็นได้ว่างบประมาณที่หวังผลในระยะสั้นนั้นมีสัดส่วนเป็นเพียงแค่หนึ่งในสามของงบประมาณเท่านั้นเองครับ เราจะพยายามใช้งบประมาณนี้ต่อยอดในระยะกลางและระยะยาวครับโดยเฉพาะนโยบายการพัฒนาทุนมนุษย์ที่ผมได้เรียนไปแล้วครับเรามีการมุ่งเป้านะครับที่จะผลิตทรัพยากรบุคคลเพิ่มครับที่สำคัญครับในเมื่อเราจะขยาย30บาทรักษาทุกที่เราจะขยายบุคลากรทางการแพทย์ทางการสาธารณสุขเพิ่มขึ้นอีกกว่า4ี่0 0คนครับ เรามีนโยบายส่งเสริมการเรียนรู้พื้นฐานทุกที่ทุกเวลาสําหรับประชาชนอีก8แสนกว่ารายและผมเรียนครับที่ผลย้ำสองรอบแล้วเพราะผมมองว่ารัฐบาลชุดนี้ให้ความสําคัญกับการพัฒนาคนมากครับข้อที่6ครับเป็นการแก้ปัญหาในข้อสุดท้ายที่ผมได้แบ่งเอาไว้นะครับนั่นคือการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินครับพระเพื่อไทยเราให้ความสําคัญครับ กับปัญหานี้มาโดยตลอดตั้งแต่สมัยเป็นรัฐบาลตั้นแต่สมัยไทยรักไทยนะครับเราประกาศสงครามกับยาเสพติดอย่างจริงจังจนถึงปัจจุบันครับเราก็สับสริงบประมาณปี68ท่านไปดูเลยครับเรามีงบประมาณที่จะบูรณาการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของประเทศนั้นงบปี68นั้นใส่ไว้กว่า5,000ล้านบาทครับนี่ยังไม่รวมแก๊งคอร์เซนเตอร์ที่เที่ยวหลอกลวงพี่น้องประชาชนนะครับ เรามีการอาญาตบัญชีมา้าอาญาตซิมโทรศัพท์ต่างๆที่โทรไปหลอกพี่น้องประชาชนหลายหมื่นโทรศัพท์ไปแล้วครับแต่แน่นอนครับเราจะบริณาการทุกๆฝ่ายครับไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจกระทรวงดีเอสกระทรวงยุติธรรมเพื่อที่ทําให้เรื่องนี้หมดหรือว่าน้อยลงจากประเทศไทยเร็วที่สุดครับท่านประธานครับผมเรียนว่าผมขอพิปลาให้เห็นภาพรวมของการจัดสรรงบประมาณปี68นะครับเพื่อให้เห็นถึงความสอดคล้อง และคําตอบของปัญหาว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรผมพยายามใช้เวลาไม่นานครับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายปี6-8เรามุ่งเน้นในการแก้ปัญหาที่เศรษฐกิจไทยนั้นไม่เติบโตตามศักยภาพครับโดยมีเป้าหมายเพื่อใช้งบประมาณประเทศเป็นส่วนผลักดันเศรษฐกิจและรายได้ของประเทศไทยครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้เงินงบประมาณที่มากขึ้น แม้เป็นเม็ดเงินเดิมนะครับกรอบและสัดส่วนนั้นหลายท่านจะมองว่าเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ท่านไปดูเนื้อหาครับเนื้อหาของการทํางานนั้นไม่เหมือนเดิมครับเมื่อกรอบเดิมแต่เนื้อหาในการทํางานไม่เหมือนเดิมก็จะนําไปสู่ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันแน่นอนครับโครงสร้างงบประมาณปี68ที่ผมได้พิจารายอยู่นีท่ที่อภิปรายอยู่นี่นะครับ เรานั้นจัดสรรอยู่บนข้อจํากัดและอุปสรรคครับไม่ว่าจะเป็นข้อจํากัดทางด้านกฎหมายเรื่องของงบประมาณผูกพันหรือว่ากรอบยุทธศาสตร์ชาติ20ปีถ้าท่านไปดูในตัวเลขจะเห็นเลยครับเรามีงบลงทุนเพียงแค่24%เปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับเราจึงจําเป็นต้องหาทางออกโดยการพิจารณาจากงบเดิมแต่ใส่เป้าหมายใหม่เข้าไปครับเพื่อใช้เม็ดเงินให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดให้ถูกทิศถูกทางเพื่อดันเศรษฐกิจใ,ให้เติบโตครับ โดยการจัดสรรงบประมาณปี68นี้ครับอาศัยนยโยบายของรัฐบาลท่านนายกเศรษฐาและพักเพื่อไทยเป็นแกนกลางโดยวางอยู่บน4นกลไกหลักนั่นเองครับนั่นคือการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาสและบริหารจัดการภาครัฐครับท่านเคยได้ยินคำนี้บ่อยๆตอนที่หาเสียงครับแน่นอนครับเราจะทําตามแบบที่เราหาเสียงไว้ครับงบประมาณปี68นั้นนะครับรัฐบาลมุ่งเน้นสร้างความยั่งยืนทางเศรษฐกิจเป็นสําคัญครับ ไม่ได้มุ่งเน้นแต่การแก้ปัญหาระยะสั้นนะครับแต่แท้จริงแล้วครับเราจะมุ่งจะจัดการกับปัญหาในระยะกลางและระยะยาวอย่างชัดเจนครับเย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับเรามีงบสองในสาครับเป็นงบระยะกลางถึงระยะยาวทั้งสิน้นเลยครับโดยเราจะมุ่งเป้าอยู่ที่การขยายโอกาสครับนี่สําคัญทีเดียวครับงบประมาณที่เราใส่ไว้ในส่วนนี้ของการขยายโอกาสนั้น 1. 6 5 5ห้าห้า ล้านล้านบาทครับผมขอกลับมาเรื่องที่หลายคนเป็นห่วงเป็นใหญ่ครับนั่นคือดิจิ t a l วอลเล็ครับผมเรียนว่าเราไม่ได้องบดิจิ t a ล w a l l ล็นั้นลงตรมภายในปีเดียวหาแสนล้านครับแต่ที่มาที่ไปของงบประมาณที่จะมาอุดหนุนนโยบายนี้มีสามส่วนครับงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ2,568ที่เรากำลังพิจารณาอยู่นี่นะครับ ประมาณ1นึแสนกว่าล้านบาทนะครับงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมงบประจําปีของงบประมาณปี6 7นะครับที่กาลังใช้อยู่ปัจจุบันนี้ครับประมาณ1นึ0 0 0สนล้านบาทครับแล้วก็มีงบทดลองจ่ายของสถาบันการเงินของรัฐนะครับในวงเงินประมาณ1นึ0 0 0สนกว่าล้านบาทดังนั้นครับผมเรียนว่าผมอยากให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจครับว่าการจัดสรรงบประมาณครั้งนี้ จะอยู่ในเกณฑ์ของการรักษาระเบียบวินัยทางการเงินการคลังรัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณด้วยความระมัดระวังครับและสิ่งภาพรวมที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ครับเป็นการจัดสรรงบประมาณปี68นี้ครับมีโครงสร้างและเป้าหมายที่ดีครับคิดแบบมองภาพรวมเพื่อให้การแก้ไขปัญหาหลักทั้ง6ที่ผมได้เรียนไปแล้วของประเทศนั้น หายไปและอยากมีประสิทธิภาพครับผมขอเรียนครับสิ่งที่ผมได้อภิปรายมาทั้งหมดนั้นก็จะตอบไปทางฝ่ายค้านครับที่ได้บอกว่าใช้วลีที่บอกว่าเจ๊งไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ไม่จริงครับประเทศไทยเจ๊งไม่ได้ครับรัฐบาลอาจจะยุบสภานาะยกอาจจะลาออกแต่ประเทศไทยนั้นเจ๊งไม่ได้ครับ ซึ่งผมก็ไปลองไปดูครับคําว่าเจ๊งในพจนานุก,กรมฉบับราชบัณฑิตยสถานครับเจ๊งหมายถึงการเลิกกิจการแบบหมดทุนครับประเทศไทยไม่มีบททุนครับประเทศไทยเจ๊งไม่ได้ประเทศไทยต้องเดินต่อไปแม้กระทั่งยุบสภาแล้วนายกยังต้องอยู่รักษาการครับแต่มีอีกคำหนึ่งครับคําว่าเจ๊งหมายถึงคําว่าสิ้นสุดครับถ้านึกไม่ออกครับผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ ถ้าสารรัฐธรรมนูญตัดสินให้ยุพบพรรคนี่แหละครับสิ้นสุดหรือว่าเจงของจริงครับเพราะฉะนั้นผมเรียนนะครับให้ทุกท่านนั้นได้ร่วมกันผลักดัน142นโยบายทำลาย6พันธนาการและเราจะสร้างรัฐบาลนี้ให้เป็นรัฐบาลของพี่น้องประชาชนมาร่วมกันนะครับสร้างศักยภาพให้ทัดเทียมกับ ชั้นนําประเทศชั้นนําหลายๆประเทศในโลกเรามาร่วมกันสร้างประเทศไทยครับให้เป็นเสือตัวที่5ของเอเชียอย่างสง่างามขอบคุณครับท่านประทาน